ยินดีต้อนรับสู่ CitytrailTalk Podcast ตอนที่ 219 คู่มือ เตรียมตัว และกลยุทธ์การแข่งวิ่ง Training for Race ในตอนนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้เทคนิคการเตรียมตัวอย่างถูกต้อง พร้อมกลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณทำผลงานได้อย่างเต็มที่ในวันแข่งขัน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิ่งมือใหม่ หรือมือเก๋า ตอนนี้มีสิ่งดีๆ รอคุณอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมวิ่งไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่เราจะมาเจาะลึก ข้อมูลแหล่งความรู้ต่างๆนะครับ เพื่อกลั่นเอาแก่นสำคัญมาคุยกัน วันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องการเตรียมตัว แล้วก็กลยุทธ์สำหรับการแข่งวิ่งครับ มีแนวคิดหนึ่งน่าสนใจมากจากโค้ช Jack Daniels ครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดที่ว่าวิ่งด้วยสมองในช่วง2ส่วน3แล้วก็วิ่งด้วยหัวใจในช่วง1ส่วน3สุดท้าย มันสะท้อนภาพได้ดีเลยนะคะว่าการแข่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่บททดสอบสุดท้ายอย่างเดียว
ครับครับ
แต่มันเป็นส่วนสำคัญของการซ้อมเลย เป็นเหมือนห้องแลบส่วนตัวให้นักวิ่งได้เรียนรู้ ได้ลองผิดลองถูก ได้เข้าใจร่างกายจิตใจตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ เหมือนว่าทุกสนามแข่ง มันคือโอกาสให้เราเก็บข้อมูลพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เวทีตัดสินแพ้ชนะอย่างเดียว
ซึ่งการจะวิ่งตามปรัชญาสมองนำใจตามแบบนี้ได้เนี่ย แสดงว่าการเตรียมตัวมันต้องมากกว่าเรื่องแรงอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ ต้องมีเรื่องความคิด เรื่องแผนการเข้ามาด้วย ถูกต้องเลยค่ะ การเตรียมตัวแบบบูรณาการ จึงสำคัญมากจริง ๆ เริ่มตั้งแต่การวางแผนเชิงกลยุทธ์เลยค่ะ เป้าหมายการแข่งเนี่ยไม่ควรมีแค่เรื่องเวลา หรือว่าอันดับที่เราอยากได้อย่างเดียวนะคะ
ครับ
คือพวกนั้นเราเรียกว่า outcome goals เนาะ แต่มันควรจะต้องมีเป้าหมายเชิงพัฒนาด้วยค่ะ ที่เรียกว่า developmental หรือ process goals
เป้าหมายเชิงพัฒนา อ๋อ หมายถึงพวกสิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ วัดผลเองได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นวันนี้จะคุม pace กิโลแรก ไม่ให้หลุดแผนเด็ดขาดอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ หรือว่าจะลองเกาะกลุ่มที่เร็วกว่าดูสัก 5 โลกลางฮาฟมาราธอนเพื่อดูว่ารับความกดดันไหวไหม
ครับครับ
การตั้งเป้าแบบนี้มันช่วยให้เราชนะในแบบของเราได้นะ แม้ว่าผลสุดท้ายจริง ๆ อาจจะไม่ถึงเป้าหลักก็ตาม คือการทำเป้าเล็ก ๆ พวกนี้สำเร็จไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างความมั่นใจให้เราค่ะ แล้วก็ทำให้เรากล้าที่จะท้าทายตัวเองมากขึ้นอีกในอนาคต เหมือนเก็บแต้มชัยชนะเล็ก ๆ ไปตลอดทาง
เออจริงด้วยครับ อันนี้สำคัญมากเลยโดยเฉพาะกับนักวิ่งใหม่ๆ หรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาซ้อมหลังเจ็บ การตั้งเป้าแค่ว่าฉันจะกินน้ำตามแผนให้ครบทุกจุดในมาราธอนแรก อาจจะสำคัญกว่าตั้งเป้าเวลาโหดๆอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้พอเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย การวางแผนฤดูการแข่งก็ต้องตอบคำถามสำคัญสำคัญสัก 3 ข้อค่ะ ข้อแรกเลย จะแข่งรายการไหนดี
ครับ
ก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายเราไหม สภาพสนามเป็นยังไง มีผลกับการทำเวลาแค่ไหน เช่น ถ้าอยากทำเวลา qualifying นี้ ก็ควรเลือกสนามที่เขาว่ากันว่าเรียบๆหน่อยทำความเร็วได้ดี
ครับผม คำถามที่ 2 แข่งเมื่อไหร่ดี อันนี้คงเกี่ยวกับว่าเราซ้อมมาถึงช่วง peak พอดีหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการจัดการความกดดันด้วยนะ ถ้ามีรายการที่ต้องทำเวลา qualifying เนี่ย การพยายามทำให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ต้นฤดูกาลเลย มันก็จะช่วยให้ช่วงที่เหลือ เราซ้อมหรือลงแข่งรายการอื่นแบบสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องแบกความกดดันไปจนถึงโค้งสุดท้าย
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วคำถามสุดท้าย แข่งบ่อยแค่ไหนดี อันนี้ดูจะต่างกันไปในแต่ละระยะทางแข่งเลยนะครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ระยะสั้นมาก ๆ อย่าง 800 เมตร อาจจะแข่งได้เกือบทุกอาทิตย์เลย เพื่อเรียนรู้แท็กติกในสนามจริง แต่พอเป็นระยะอย่าง 5 โล 10 โล ร่างกายก็ต้องการการพักฟื้นมากขึ้น อาจจะแข่งแค่ 2-3 ครั้งต่อฤดูกาลพอค่ะ เพื่อไม่ให้กระทบตารางซ้อมหลัก
ครับ
ส่วนระยะยาวอย่าง half marathon หรือ full marathon อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะลงกันแค่ปีละครั้งหรือ 2 ครั้งเท่านั้น เพราะมันต้องใช้เวลาเตรียมตัวนาน แล้วก็ฟื้นตัวนานด้วยค่ะ
มีเทคนิคหนึ่งที่เห็นนักวิ่งบางคนใช้กัน คือลงแข่งระยะที่สั้นกว่า หรือไม่ก็ยาวกว่าระยะเป้าหมายหลักไปเลย ที่เรียกว่า under หรือ over distance racing อันนี้มันช่วยยังไงบ้างครับ
อ๋อ การแข่งระยะสั้นกว่าหรือ under distance เนี่ยนะคะ เช่นนักวิ่ง 10K ไปลองแข่ง 5K ประโยชน์หลักๆ เลยคือ ช่วยให้ระบบพลังงานเราคุ้นเคยกับความเร็วที่สูงขึ้นค่ะ พอเราชินกับ pace เร็วๆ แล้วเนี่ย pace เป้าหมาย 10K ของเรามันก็จะรู้สึกสบายขึ้น แล้วก็ยังช่วยเรื่องความประหยัดพลังงานหรือ running economy ด้วย ส่วนการแข่งระยะยาวกว่าหรือ over distance เช่นนักวิ่ง half ไปลอง full marathon หรือนักวิ่ง 10K ไปลอง half อันนี้ผลทางจิตวิทยาจะค่อนข้างชัดกว่าค่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยระยะเป้าหมายหลักของเรามันดูสั้นลงไปเลยนะ เพิ่มความมั่นใจในเรื่องความอดทน
ครับ
การจะเลือกใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราอยากจะเน้นพัฒนาด้านไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะสร้างความมั่นใจก่อนถึงวันแข่งจริงค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนใช้สนามแข่งจริง ๆ เนี่ยเป็นเครื่องมือซ้อมที่เข้มข้นไปในตัวเลย ทั้งร่างกายทั้งจิตใจก่อนจะถึงวันสำคัญ
ทีนี้พอวางแผนแข่งเรียบร้อย ขั้นต่อไปคือการเตรียมความพร้อมในชีวิตประจำวัน ซึ่งหลักการที่แบบสำคัญที่สุดเลย แล้วก็ดูง่ายแต่ทำยากนะ คือ consistency is the key ค่ะ ความสม่ำเสมอเนี่ยหัวใจจริง ๆ
เรื่องความสม่ำเสมอนี่พูดถึงเรื่องนอนก่อนเลยครับ หลายคนจะเชื่อว่าคืนก่อนแข่งต้องอัดนอนเยอะๆ จริง ๆ มันจำเป็นขนาดนั้นไหมครับ
เอาจริง ๆ นะคะ สิ่งที่สำคัญกว่าการนอนเยอะ ๆ แค่คืนเดียวก่อนแข่งเนี่ย คือการที่เรามีตารางนอนที่สม่ำเสมอมาตลอดช่วงซ้อมมากกว่าค่ะ ถ้าร่างกายเราพักผ่อนดีมาตลอดอยู่แล้ว การนอนน้อยลงนิดหน่อยคืนก่อนแข่งเพราะอาจจะตื่นเต้นหรือเดินทาง มันแทบไม่มีผลต่อ performance เลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แต่การนอนไม่พอสะสมมาเรื่อยๆ หลาย ๆ คืน อันนั้นแหละค่ะที่จะส่งผลเสียชัดเจน
แล้วเรื่องกินล่ะครับ โภชนาการความเชื่อเรื่อง carb loading กิน carb เยอะๆก่อนแข่ง อันนี้ยัง work อยู่ไหมครับ
หลักการพื้นฐานก็ยังเป็นเรื่องความสม่ำเสมอค่ะ คือการกินดีแค่ 2-3 วันสุดท้าย มันชดเชยสัปดาห์ที่ผ่านๆมาที่เราอาจจะกินไม่ค่อยดีไม่ได้หรอกค่ะ ส่วนเรื่อง carb loading จริง ๆ ร่างกายเราเก็บไกลโคเจนได้จำกัดนะ การอัดเข้าไปเยอะเกินไปในช่วงวันท้ายๆ บางทีมันทำให้อึดอัด ไม่สบายตัวได้
ครับ
สิ่งสำคัญกว่าคือการแน่ใจว่าเราได้รับ carb เพียงพอตลอดช่วงซ้อม แล้วก็อาจจะเน้นเพิ่มขึ้นนิดหน่อยสัก 2-3 วันก่อนแข่ง โดยเลือกชนิดที่มันย่อยง่ายๆหน่อย พวกข้าวขาว พาสต้า ขนมปัง แต่สำคัญสุดเลยคือ ต้องลองกับตัวเองตอนซ้อมค่ะ ว่าอาหารแบบไหนปริมาณเท่าไหร่ กินเวลาไหนที่เรากินแล้วรู้สึกดี รู้สึกมีแรงตอนซ้อมหนักๆ
ครับผม และมื้อก่อนแข่งเลยล่ะครับ มีคำแนะนำกลางๆไหม
โดยทั่วไปนะคะก็ควรกินมื้อหลักมื้อสุดท้ายสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนแข่ง เพื่อให้มันย่อยทัน แล้วก็อาจจะมีอาหารว่างเล็กๆ ที่เป็น carb ย่อยง่าย สัก 1-2 ชั่วโมงก่อนแข่งได้ แต่เรื่องนี้ก็แบบเฉพาะตัวมากๆค่ะ อย่างที่โค้ชแดเนียลส์เล่า มีนักวิ่งระดับโลกบางคนกินฮอทดอกก่อนแข่งแล้ววิ่งดีเฉยเลยก็มี
ฮ่า ฮ่าฮ่าจริงด้วยครับ
เรื่องน้ำก็ควรดื่มให้พอตั้งแต่ 4-8 ชั่วโมงก่อนแข่ง แล้วก็จิบเรื่อยๆ จนถึงก่อนแข่ง แต่ระวังอย่าดื่มเยอะไปจนต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะอ๋อแล้วก็หลังแข่ง อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ต้องรีบเติมพลังงานเลยค่ะ เน้น carb กับโปรตีนนิดหน่อยภายใน 30-60 นาทีแรก เพื่อช่วยเร่งให้กล้ามเนื้อฟื้นฟูไกลโคเจนได้เร็วขึ้น
มาถึงเรื่องอุปกรณ์กันบ้างครับ เรื่องรองเท้านี่เถียงกันตลอดเลย เบาที่สุดคือดีที่สุดจริงไหมครับเนี่ย
อืม ไม่จริงเสมอไปค่ะ ความเบาเป็นปัจจัยหนึ่งแหละ แต่การออกแบบ การรองรับ แล้วก็ความเข้ากันได้กับกลไกการวิ่งของเราเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ รองเท้าที่เบามาก แต่ support ไม่พอหรือทำให้ท่าวิ่งเราเพี้ยนไป อาจจะทำให้เราเปลืองแรงกว่ารองเท้าที่หนักกว่านิดหน่อย แต่ว่ามันเหมาะกับเราก็ได้นะคะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เราต้องเคยซ้อมวิ่งด้วยความเร็วใกล้ ๆ วันแข่ง ในรองเท้าคู่นั้นมาบ้าง ไม่ใช่แค่ใส่เดินเล่น หรือวิ่ง jog เบา ๆ การเปลี่ยนไปใส่รองเท้าแข่งคู่ใหม่เอี่ยมที่ไม่คุ้นเคยเลยในวันแข่งเนี่ย เสี่ยงบาดเจ็บมาก หรืออย่างน้อยก็ทำให้วิ่งได้ไม่เต็มที่ค่ะ รองเท้าแข่งควรจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วให้มันเข้าที่เข้าทาง break in ไม่ใช่คู่ใหม่แกะกล่องเลย
และพวกแผ่นรองพิเศษ orthotics หรือว่ารองเท้าตะปู spike ครับจำเป็นไหม
Orthotics หรือแผ่นรองสั่งตัดเนี่ย โดยเฉลี่ยอาจจะช่วยปรับกลไกเท้าได้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ประโยชน์นะ บางคนอาจจะรู้สึกไม่สบายเท้าตอนใช้แข่งก็ได้ ต้องลองดูแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ ถ้าตัดสินใจว่าจะไม่ใช้แข่งก็ต้องซ้อมโดยไม่ใช้ให้ชินก่อน ส่วน Spikes หรือรองเท้าตะปู ถ้าแข่งบนถนนหรือลู่สังเคราะห์ดีๆทั่วไป ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นสำหรับระยะไกลอย่าง 5K 10K เทียบกับรองเท้าแข่งแบบเรียบ Racing Flex ดีๆ นะคะ แต่ถ้าเป็นสนามลื่นๆ อย่าง cross country หรือว่าลู่เปียกๆ อันนี้ Spike ช่วยเรื่องการยึดเกาะได้เยอะเลยค่ะ
เรื่องเสื้อผ้าล่ะครับ มีหลักง่ายๆไหมครับ
หลักง่ายๆเลยคือใส่น้อยชิ้นที่สุด เท่าที่ยังรู้สึกสบายตัวในสภาพอากาศวันนั้นค่ะ พยายามเลี่ยงการใส่หนาเกินไป overdress เพราะมันจะทำให้ร้อนเหงื่อออกเยอะโดยไม่จำเป็น ถ้าอากาศเย็นๆ การใส่เป็นชั้นๆ layering ที่ถอดออกได้จะดีกว่าใส่ตัวเดียวหนาๆค่ะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนกฎเดิมเลย ต้องเคยลองใส่ชุดนั้นซ้อมวิ่งคุณภาพมาก่อน ให้มั่นใจว่าสบายไม่เสียดสีตรงไหน
เตรียมกายเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว การเตรียมใจนี่ก็ดูจะเป็นอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ การสร้างกิจวัตรประจำวันแข่ง Race Day Routine ที่เราทำซ้ำ ๆ ตั้งแต่ตื่นนอน กินข้าว เดินทางไปสนาม Warm up มันจะช่วยลดความกังวลได้เยอะเลยค่ะ การมีกิจวัตรที่คุ้นเคย มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราควบคุมสถานการณ์ได้นะ
ครับ
อีกเทคนิคก็คือการใช้ visualization หรือการนึกภาพตัวเองกำลังวิ่งแบบลื่นไหล ควบคุมได้ดี เข้าเส้นชัยอย่างแข็งแกร่ง การฝึกนึกภาพบวกๆซ้ำๆเนี่ยช่วยสร้างความมั่นใจ ลดความประหม่าได้ดีเลยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็จำไว้เสมอค่ะว่า ความพร้อมของวันแข่งเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มซ้อม ไม่ใช่แค่คืนก่อนแข่ง ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำมาตลอดการซ้อมนั่นแหละ คือฐานที่มั่นสำคัญของใจเราค่ะ
เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันแข่งจริง ๆ แล้วครับ คือช่วงการ taper หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่จริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำไมถึงสำคัญครับ
Taper คือช่วงเวลาที่เราตั้งใจลดภาระการซ้อมลงค่ะ ก่อนจะถึงวันแข่งเป้าหมาย ไม่ใช่การหยุดซ้อมนะคะ แต่เป็นการปรับลดเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัวเต็มที่จากการซ้อมหนักๆที่ผ่านมา ให้กล้ามเนื้อได้ซ่อมแซมตัวเอง เติมพลังงานสะสมหรือไกลโคเจน แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ร่างกายมันสด พร้อมที่จะปล่อยของเต็มที่ในวันแข่งค่ะ มันอาศัยหลักการที่ว่าการรักษาสภาพความฟิตเนี่ยมันง่ายกว่า ใช้พลังงานน้อยกว่าการสร้างความฟิตขึ้นมาใหม่
Ease of maintenance หลักการสำคัญของการ taper คืออะไรครับ ลดทุกอย่างลงเท่า ๆกันหมดเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดที่นักวิ่งมักจะเข้าใจผิดกัน หัวใจหลักเลยคือการลดปริมาณการซ้อมรวม volume ลงแบบชัดเจนเลย อาจจะ 40ถึง60%หรือมากกว่านั้น แล้วแต่ระยะเวลา taper แต่ต้องคงความเข้มข้น intensity หรือความเร็วของการซ้อมสำคัญสำคัญ ไว้เท่าเดิมหรือใกล้เคียงเดิมที่สุดค่ะ
อ๋อ
เช่น ถ้าเคยวิ่ง interval 1,000 เมตร 6 รอบ ก็อาจจะลดเหลือแค่ 3-4 รอบ แต่ยังวิ่งด้วย pace interval เดิมนะคะ ไม่ใช่ลดจำนวนรอบแล้วไปวิ่งเร็วขึ้นเพื่อชดเชย volume ที่หายไป อันนั้นผิดหลักเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าความเข้าใจผิดที่ว่า กลัวซ้อมน้อยไป เดี๋ยวฟอร์มตก แล้วเลยไปอัดความเร็วเพิ่มเนี่ย จริง ๆ มันกลับไปทำลายเป้าหมายของการ taper เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การลด intensity ต่างหากที่จะทำให้ฟอร์มตกในช่วง taper เราต้องการให้ร่างกายมันสดชื่นขึ้น fresher ไม่ใช่ฟิตขึ้น fitter ในช่วงนี้ เพราะความฟิตเนี่ยเราสร้างมาตลอดหลายเดือนก่อนหน้าแล้ว ตอนนี้คือเวลาให้ร่างกายได้โชว์ผลงาน ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการค่ะ
แล้วปกติ taper กันนานแค่ไหนครับ มันเท่ากันทุกระยะไหม
ไม่เท่ากันค่ะ ต่างกันไปตามระยะทางแล้วก็แต่ละคนด้วย สำหรับระยะ 5K หรือ 10K อาจจะประมาณ 7-10 วันก็พอค่ะ แต่ถ้าระยะ half หรือมาราธอนที่ร่างกายต้องการเวลาพักฟื้นมากกว่า ก็อาจจะนานถึง 2-3 สัปดาห์เลย โดยมักจะลด volume เป็นขั้นบันไดคือค่อยๆ ลดลงในแต่ละสัปดาห์ที่ใกล้แข่งเข้ามาค่ะ
เหมือนกับว่า taper ไม่ใช่แค่พักร่างกายนะ แต่เหมือนเปิดโอกาสให้จิตใจได้พักจากความล้าสะสมด้วย แล้วก็กลับมามีไฟ มีความกระหายอยากจะลงแข่งอีกครั้ง เหมือนลับมีดรอแล้ว
ใช่ค่ะ อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ว่า taper คือการให้ร่างกายพัก เพื่อให้จิตใจกลับมาหิวชัยชนะอีกครั้งประมาณนั้นเลยค่ะ
เอาละครับ เข้าใกล้วันแข่งเข้ามาทุกที มาถึงเรื่องการ warm up หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่วิ่งเหยาะๆยืดเส้นยืดสายนิดหน่อย แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นไหมครับ
จริงๆแล้วควรเรียกว่าการเตรียมตัวก่อนแข่งมากกว่าแค่ warm up นะคะ คือเป้าหมายมันไม่ใช่แค่ทำให้กล้ามเนื้ออุ่นเฉยๆ แต่เป็นการเตรียมระบบต่างๆ ของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยให้พร้อมสำหรับงานหนักที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ครับ
เป้าหมายหลักๆ ก็คือเพิ่มอุณหภูมิกล้ามเนื้อนิดหน่อย เตรียมข้อต่อกล้ามเนื้อ การยืดเหยียดเบาๆ หลังวิ่งวอร์มอาจจะช่วยได้ แต่ไม่ควรยืดหนักกว่าที่เคยทำนะคะ กระตุ้นระบบพลังงานที่ใช้โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรต ยกเว้นมาราธอนที่ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญคือเตรียมใจให้พร้อม มีสมาธิมั่นใจค่ะ
มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เวลา warm up
อย่างแรกเลยคืออย่าหักโหมจนร้อนเกินไป overheat นะคะ โดยเฉพาะถ้าวันนั้นอากาศร้อนนะคะ แล้วก็อย่ายืดเหยียดหนักๆ หรือทำอะไรที่เราไม่คุ้นเคย เพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อล้า หรือแย่กว่านั้นคือบาดเจ็บก่อนแข่งจริงได้ ส่วนมาราธอนเนี่ย การ warm up จะค่อนข้างต่างไปเลย คือจะเน้นแค่เบาๆ ค่ะ เพื่อสงวนพลังงานไกลโคเจนไว้ให้มากที่สุด อาจจะแค่จ็อกกิ้งเบาๆ ยืดเหยียดนิดหน่อยก็พอแล้ว
แล้วรูปแบบการ warm up ที่เหมาะสมล่ะครับ ควรเป็นแบบไหน เห็นมีหลายสูตรหลายแนวทางมากเลย
โค้ชแดเนียลส์แนะนำไว้หลายแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับระยะทาง สภาพอากาศ แล้วก็ความชอบส่วนตัวเลย แต่หลักการคือเริ่มจากวิ่งเบาๆก่อน เพื่อเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย จากนั้นอาจจะยืดเหยียดเบาๆ แล้วตามด้วยการทำ stride หรือการวิ่งเร็วๆ สั้นๆ สัก 10 ถึง 40 วินาที หลายๆ ครั้ง เพื่อกระตุ้นระบบประสาท กล้ามเนื้อ ให้พร้อมรับความเร็วค่ะ
ครับ บางคนอาจจะเพิ่มการวิ่งที่ความเร็วใกล้เคียง pace แข่ง เช่น threshold pace หรือ race pace สั้นๆ สัก 2-3 นาที เพื่อจำลองความรู้สึก หรือบางทีก็วิ่งช่วงสั้นๆ ที่ pace เป้าหมายเลย race pace running สัก 2-3 รอบเพื่อจับจังหวะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องทดลองรูปแบบ warm up พวกนี้ในการแข่งที่ไม่สำคัญ หรือตอนซ้อมหนักๆก่อนเสมอ เพื่อหาแบบที่มัน work กับเราที่สุดครับ แล้วก็ควรวอร์มช่วงหลักให้เสร็จสักประมาณ 15-20 นาทีก่อนปล่อยตัวนะครับ จะได้มีเวลาพักนิดหน่อยก่อนเริ่มจริง
ในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดแล้วค่ะ คือกลยุทธ์ระหว่างการแข่งขัน อะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ ตามหลักของโค้ชแดเนียลส์คือการรักษาความเข้มข้นคงที่ even intensity ค่ะ ไม่ใช่แค่พยายามวิ่งด้วย pace คงที่ even pace อย่างเดียว
อ๋อ ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันค่ะ เพราะในสภาพแข่งจริงมันมีทั้งเนิน ทั้งลม พื้นผิวไม่เรียบ การพยายามจะคง pace เดิมเป๊ะๆตลอดเวลาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้น หรือน้อยลงเป็นช่วงๆ ซึ่งมันเปลืองพลังงานกว่าการที่เราพยายามรักษาระดับความพยายามหรือ effort ให้มันคงที่ตลอดการแข่งค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเรากำลังใช้ความเข้มข้นที่คงที่อยู่นอกจากดูนาฬิกาอย่างเดียว
สัญญาณจากร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะช่วยได้ดีเลย โดยเฉพาะจังหวะการหายใจ โค้ชแดเนียลส์แนะนำว่า ถ้าเราไม่สามารถหายใจในจังหวะ 2-2 หายใจเข้า 2 ก้าว หายใจออก 2 ก้าว ได้แบบสบายๆ ในช่วง2ส่วน3แรกของการแข่ง ยกเว้นมาราธอนนะคะ อาจจะใช้จังหวะอื่น นั่นเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะกำลังวิ่งเร็วกว่าระดับความพยายามที่เหมาะสมแล้วค่ะ
ครับผม ช่วงไหนของการแข่งขันที่ถือว่าอันตรายสุดหรือว่าเราพลาดกันง่ายที่สุดครับ
ผลเสียหายได้มากที่สุดเลย การออกตัวเร็วเกินไป going out too fast เพราะตื่นเต้นหรือโดนบรรยากาศพาไปเนี่ย มันเหมือนเราสร้างหนี้พลังงานที่ต้องไปจ่ายคืนช่วงหลังค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มันทำให้เวลาโดยรวมแย่ลงมากกว่าการออกตัวช้าไปนิดหน่อยแล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา
อ๋อ จริงด้วย
การเริ่มช้าไปนิดนึงอาจจะเสียเวลาไปบ้าง แต่เรายังเหลือแรงสำหรับครึ่งหลัง แล้วเผลอๆยังได้กำลังใจจากการไล่แซงคนอื่นอีกนะคะ
กลับมาที่กลยุทธ์ two thirds ที่เราคุยกันตอนต้นนิดหนึ่งครับ วิ่งด้วยสมองแล้วค่อยวิ่งด้วยหัวใจ ขยายความตรงนี้อีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ คือการแบ่งการแข่งในใจเราเป็น 2 ส่วนง่ายๆ ค่ะ 2 ส่วน 3 แรกคือช่วงเวลาที่เราต้องใช้สมองนำ หมายถึง คุมตัวเองทำตามแผนที่วางไว้ ดูเพส รักษาตำแหน่ง อย่าเพิ่งตื่นตูมไปกับสิ่งรอบข้าง พยายามไปให้ถึงจุดประมาณ 2 ใน 3 ของระยะทางในสภาพที่ยังค่อนข้างดีอยู่ค่ะ
ครับ
จากนั้นพอเข้าสู่1ส่วน3สุดท้าย ค่อยปลดปล่อยหัวใจออกมาวิ่ง ใช้ความอดทน แรงฮึด ความมุ่งมั่นทั้งหมดที่เรามีวิ่งไล่ตามเป้าหมายไปจนถึงเส้นชัยเลยค่ะ
โห ฟังแล้วฮึกเหิมเลยครับ
แต่การจะทำแบบนี้ได้มันหมายความว่าเราต้องบริหารจัดการพลังงาน แล้วก็สภาพจิตใจมาอย่างดีมาก ๆ ในช่วงแรกนะคะ เพื่อให้มีกระสุนเหลือพอสำหรับยกสุดท้ายจริง ๆ
แล้วเวลาที่เราเจอความเหนื่อย ความรู้สึกไม่สบายตัว หรือบางทีเจอความเจ็บปวดเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างแข่ง มีวิธีรับมือยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยพยายามดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันค่ะ โฟกัสแค่ก้าวต่อไป ลมหายใจเข้าออก ผ่อนคลายส่วนที่ไม่จำเป็นต้องเกร็ง เช่น ไหล่ใบหน้า อย่างที่สองลองคิดบวกๆว่าคนที่วิ่งอยู่ข้างๆเรา เขาก็เหนื่อยเหมือนกันแหละน่าถ้าเขาไม่เหนื่อยป่านนี้เขาก็แซงเราไปไกลแล้ว การรู้ว่าเราไม่ได้สู้กับความลำบากนี้คนเดียว มันช่วยได้เยอะนะคะ
ครับครับ
มีเทคนิคหนึ่งที่ฟังดูแปลกๆหน่อย แต่โค้ชแดเนียลส์บอกว่าบางทีก็ได้ผลนะ คือพอรู้สึกแย่มากๆ ลองเร่งความเร็วขึ้นนิดหนึ่งดูค่ะ การเปลี่ยนจังหวะ เปลี่ยนความเข้มข้น อาจจะช่วยดึงความสนใจเราออกจากความรู้สึกแย่ๆนั้น หรือกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารอะไรดีๆ ออกมาก็ได้
เออ น่าลองครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างความรู้สึกไม่สบายตัว discomfort ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการแข่ง กับความเจ็บปวด pain ที่เป็นสัญญาณอันตรายค่ะ ถ้ามันเป็นความเจ็บปวดที่อาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บรุนแรง การตัดสินใจที่จะไม่แข่งต่อหรือ DNF did not finish ถือการตัดสินใจที่ฉลาดนะคะ สุขภาพเราสำคัญกว่าสถิติเสมอค่ะ
ครับผม แล้วปัจจัยภายนอกอย่างลมล่ะครับ มีผลมากน้อยแค่ไหน
โอ้มีผลมหาศาลเลยค่ะ โดยเฉพาะลมต้านนี่มันดูดพลังงานเราไปแบบไม่น่าเชื่อเลย การวิ่งต้านลมแรงๆอ่ะจะต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น 10-20%หรือมากกว่านั้นเลยนะคะ ดังนั้นพอเจอสมุดต้านสิ่งที่ต้องทำคือยอมรับค่ะ แล้วก็ปรับลด pace ลงเพื่อรักษา effort หรือระดับความพยายามให้คงที่ อย่าไปฝืนสู้ลมด้วย pace เดิมเด็ดขาดเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ในทางกลับกันการวิ่งตามหลังคนอื่นหรือ drafting เนี่ยก็ช่วยประหยัดพลังงานได้มากเลยนะคะ โดยเฉพาะระยะไกลๆ เพราะมันช่วยลดแรงต้านลมที่เราต้องเจอ ส่วนถ้าต้องวิ่งในกลุ่มคนเยอะๆ ก็พยายามรักษาจังหวะของเรา หลีกเลี่ยงการเบียดการชนกัน ถึงแม้บางทีอาจจะต้องวิ่งอ้อมโค้งนอกไปบ้าง ก็ยังดีกว่าเสียจังหวะหรือต้องเบรกและเร่งใหม่ค่ะ
ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะได้ตามเป้าหรือไม่ตามทุกสนามที่เราได้ลงไปวิ่งเนี่ย ถือเป็นประสบการณ์ที่มีค่าเสมอเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ ไม่มีการแข่งขันไหนที่ศูนย์เปล่าเลย สิ่งสำคัญคือการกลับมาทบทวน มาวิเคราะห์หลังแข่งเสมอค่ะ เรียนรู้จากทั้งสิ่งที่ทำได้ดี แล้วก็ข้อผิดพลาดว่า สนามนี้เราได้บทเรียนอะไรบ้าง เพื่อนำไปปรับปรุงการซ้อม การวางแผนแล้วก็กลยุทธ์สำหรับครั้งต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ทุกเส้นชัยไม่ว่าเราจะเข้าที่เท่าไหร่ เวลาดีแค่ไหน หรือแม้แต่จะไม่จบการแข่งขันก็ตาม มันคือบทเรียนที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และก็แข็งแกร่งขึ้นในฐานะนักวิ่งคนเดิม
ใช่เลยค่ะ การเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ คือชัยชนะที่แท้จริงของการวิ่ง
และนั่นก็คือสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการเตรียมตัวและกลยุทธ์การแข่งขันวิ่ง หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ ในเมื่อเรารู้ว่าความเข้มข้นคงที่เนี่ยมันสำคัญมาก และถ้าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีมันสามารถวัดและก็บอกระดับความพยายามของเราได้แบบเรียลไทม์เลย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการซ้อมและการแข่งวิ่งไปได้ขนาดไหน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม CitytrailTalk Podcast ตอนที่ 219 หวังว่าคู่มือเตรียมตัวและกลยุทธ์การแข่งวิ่งจะเป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมติดตามเราได้ทาง Spotify และ YouTube เพื่อรับฟังตอนใหม่ๆ เราจะมีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ